เอาแล้วครับสวัสดีกันเกมนะครับทุกคนนะครับแล้ววันนี้เด็กเกมนะครับเช่นเคย
ให้ขาบ้านคุณเลย
โอ้ยใช้มุกนี้ผมใช้มุกนี้มาหลายรอบฮะเอาแล้ววันนี้เด็กเกม Roblox เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่แบบ 99 วันนะ
ฮ่า
อะไรไม่ได้ตั้งใจพูดมันแค่มุกนะ เดี๋ยวไปอยู่ดีไหมครับ
คุณเห็นผมไหม
เออไม่เห็นน่ะ
ผมยังไม่รู้ตูดคุณอะ
ไม่นะผมไม่เห็นด้วยซ้ำ
เดี๋ยวคุณหลับตานะเดี๋ยวผมจะโผล่ไปข้างหน้าคุณ
ผมไม่หลับตา
เร็ว
คอผมเป็นทองนั่นคอมัน คอสีฟ้า วาดสไลด์มาเลยอ่ะ
แล้วตรงไหน
โอ้คุณสไลด์มาเลยอ่ะน่ากลัว
ไม่เชื่อขโมยไหน
สไลด์สไลด์อ่ะคุณเดินเอียงมาเลยอ่ะ เฮ้ยแปลงแมงหวีงวันดิเอาล่ะซึ่งเราอยู่ในเกม 99 วันเช่นเคยแล้วนะซึ่งเป็นครั้งที่เอาล่ะผมพูดไปรอบที่ล้านแหละซึ่งวันนี้เราก็มาอีกรอบนะซึ่งครั้งที่แล้วผมกับผู้ช่วยก็
จริง
อย่างที่ทุกคนเห็นเลย แล้วไฟก็ดับไปแล้ว
เราตาย
ใช่ก็แล้วเราเล่นได้ นูบมากๆเลยแหละ
ไก่
ได้เราไก่มากๆเราเล่นกากจริงๆแหละเอาละซึ่งครั้งนี้ผมมาแบบ
เราเล่นเด็กกะมา
ความรู้แบบรอบตัวนะ เรามีความรู้
และผู้ช่วยมีอาชีพหมอ
แต่ก็ยังไม่รู้มากเท่านั้นหรอก โอ้คุณมีอาชีพแล้วเหรอ
อย่าง
อ้าว
แต่ผู้ช่วยขายเพชรไปสามอัน
พูดอย่างนี้ คุณไฟกับผมดีไหม
ผู้ช่วยขายเพชรไปสามอันนี้
โอ้ อย่างนี้ดีเองเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
ตึงปะวะ ตึงปะ ตึงแล้วต้องตึงกว่าหนังยาง
ไม่ตึงเลย รอเล่น
ตบอย่างเดียว
น่ากลัว ไม่ตัดไม้อ่ะ
ตัดอยู่บ้านคุณน้อง
เห็นคุณเดิน วิ่งไปวิ่งมาเหมือน
ไหนกวางตัวไหนที่มันห้าวอ่ะเดี๋ยวโดนตบสักที
วิ่งทานาธรเลยอ่ะ
จูบอก เอาไปไหนแล้วพี่บ่าว พี่บ่าววะ
อย่าทำร้ายกวางอย่าทำร้ายกวางกวางไทยไร
ทำไมกวางอะไรทำร้ายผม คุณน่ะไม่รู้เรื่อง
ไม่ตัดตั้งแต่ต้นเลยนะเรียกว่าเรายืน AFK มาแล้วมันเข้าแบบมามันก็จะมืดแล้ว
คุณน่าจะโดนตกสุดๆจากบ่าวอาม
มุกเก่าแล้ว
บ่าวคุณแน่ บ่าวอามใครวะ
เอาละมาปุ๊บต้องเติมไฟก่อนนะครับ เติมไฟก่อน โอ้โหเปิดมาแบบแวมันก็ใหญ่แล้ว แล้วคุณ speedrun ได้ 99 วันด้วยช่วย แบบ speedrun เลยตอนนี้เลยอะเล่นโปรแล้วเปิด ความเร็วเลยอะ
ไอ้ผมห้าววันนี้ผมออกมาเที่ยวนอกบ้านไกลมาก
ว้าว แล้วคน
ตูด
ไปเที่ยวนอกบ้านไกลจังเลย
ผมเจอปืน ผมให้คุณ
เยี่ยมเลย
เอามาให้คุณนะ
ขอ
เอามานี่มานี่มานี่จุ๊ดมาเลยมาเลย
ลืมมือ ไม่เชื่องไม่เชื่อง
หยอกยิงมา
โอ้โหแล้วพาผมไปไกลด้วยนะ
มาใกล้ๆเนี่ยเอาไปลูกกระสุนแล้วก็ปืน อ่ะ
ว้าว ขอเปิดกล่องก่อนเลย
ไอเกตู เก
คุณตัดไม้ส่วนผม ทำงาน
หาสีอาหาร
กินทุกวันเพื่อประทังชีวา
เฮ้ยไม่ใช่
เออ
ตลกมากเหรอ
ตลกตลกตลก
ฮ่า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 
ชีวิตนี้ไม่รู้ตลกอะไรแล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าผมตลกอะไร
ไม่รู้อ่ะแต่รู้ค่าห้ามไปก่อนนะอุ้ยอ่ะ
อีหัว
เราจะมูฮาฮาไปก่อนนะมูฮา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 
อีสกิบิดี ยูสกิบิดี
เอานะวันนี้เรามาแบบมูฮาฮาเลย
ขนกระตุยอยากได้ขนกระตุยอ่ะ
วู้ด้วยกล่องด้วยเปิดมาเราโชคดีนะ
ผมอยากได้ ผมอยากได้ผมขนกระต่ายช่วยหาขนกระต่ายให้ผมหน่อย
ความโชคดีมันก็อย่างนี้น้องนะ
ผมอยากได้ขนกระต่า
ตาผมแล้วไม่เชื่อว่าได้ปืนว่ะ
ย อยากได้ขนกระต่าย
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่อย่าคลั่งอย่าคลั่ง
เย่เย่
เขาคลั่ง
เย่เย่ แมวแมว
วางเสร็จใหม่อะไรเขาเอ้ย อย่างเนี่ยอยู่ก็มาสอนผมตอนนี้
ยังเนี่ย
ไตเติ้ลเกมเพิ่งมานะโอ้ my god
เฮ้ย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 
amazing เอ้ยหมามันกัดผม
คุณโดน
หมาไปหน้าปากซอยกัดมา
คุณ
ยัง เจ้าจะเว้าก็เว้าเลย
โอไก่ เนี่ยอะไร
เอา ถ้าพูดอย่างนี้มันไม่บ่ใช่มันบ่ใช่
ดอกไม้
มันบ่แม่น
ดอก
เจ้าจะเห็นอย่างนี้ไม่ได
เอาละทุก้คนอาจจะรู้นะว่าเมื่อวานที่ร้านมันเป็นวันแม่
ใช่เมื่อวานแม่นะทุกคนทำอะไรกับแม่มั่ง
เออไม่ใช่
เฮ้ยอะไรวะได้ยินคำผิดไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ใช่หรอว่าไอ้น้องบีบขาแม่
น้องลูกนี้มีคุณธรรมจังเลยนะครับ
บีบขาแม่ ไม่ได้
เออนี
ตะตองมัน่น้อง
มาช่วยมาเอาฐานดิ
ไม่ทำอะไรไม่ได้เลย
เอาละเมื่อวานเป็นวันแม่แต่ถ้าผมลงไปแล้วก็น่าจะเป็นวันอื่นแล้วแหละ แต่ว่าทุกคน
วัน Skibidi ก็กลายเป็นวันของ Skibidi Toilet
ก็ ทุกคน ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละ มันว่า
เก
รู้แล้วว่า
เป็นเกย์
ผมกินอาหารแล้วกันนะ